บทพูดแนะนำ สองพันยี่สิบหก Toyota Highlander ภาษาไทยเศร้า สองพันยี่สิบหก Toyota Highlander ได้กลับมาอีกครั้ง พร้อมความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ทำให้รถ เอส ยู วี คันนี้เหนือกว่าทุกความคาดหมาย Highlander รุ่นใหม่นี้ออกแบบมาเพื่อครอบครัวยุคใหม่ ที่ต้องการทั้งความหรูหราความปลอดภัย และความอเนกประสงค์ในรถคันเดียวตัวรถถูกดีไซน์ ด้วยเส้นสายที่คมชัดกระจังหน้าแบบใหม่ พร้อมไฟหน้าเลดรูปทรงทันสมัยที่ให้ทั้งความสวยงาม และทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมในการขับขี่ยามค่ำคืน หากมองจากด้านหน้าคุณจะพบกับความสง่างามของกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาอย่างลงตัวกับไฟหน้าแบบเลดเมทริกซ์ซึ่งให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกันกันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ให้มีความแข็งแกร่งและเสริมด้วยวัสดุโครเมียมเงางามเพื่อเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถ มุมมองด้านข้างของ Toyota Highlander รุ่นใหม่ แสดงถึงความปราดเปรียว ด้วยเส้นสายตัวถังที่ถูกออกแบบมาให้ไหลลื่นรับกับซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่มาพร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด ยี่สิบ นิ้วบันไดข้างได้รับการซ่อนไว้อย่างแนบเนียน เพื่อไม่ให้รบกวนสายตาแต่ยังคงให้ประโยชน์ในการขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกสบาย จากด้านหลัง Highlander ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการตกแต่งด้วยไฟท้ายเลดทรงยาวที่พาดผ่านตัวรถ พร้อมโลโก้ Highlander ขนาดใหญ่ ตรงกลางประตูท้าย เพื่อให้โดดเด่นแม้ในเวลากลางคืนกันชนท้ายเสริมความแข็งแรง และมีดีไซน์ที่ลงตัวกับท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ต ซึ่งบ่งบอกถึงพลังแฝงของรถคันนี้ได้เป็นอย่างดี เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะได้สัมผัสถึงความหรูหรา และความทันสมัยเบาะหนังแท้คุณภาพสูง ให้ความรู้สึกนุ่มนวลและกระชับพร้อมระบบปรับอุณหภูมิที่เบาะทั้งหน้า และหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังมีปุ่มควบคุมระบบต่างๆ ครบครันทั้งระบบเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบช่วยขับขี่ หน้าจอกลางขนาดใหญ่ถึง สิบสี่ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางอัจฉริยะหน้าจอผู้ขับแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ช่วยให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบข้อมูลรถได้อย่างครบถ้วน ไม่ต้องละสายตาจากถนนระบบเสียงจาก เจ บี แอล แบบรอบทิศทางเติมเต็มทุกการเดินทางให้สมบูรณ์แบบ ขุมพลังของ สองพันยี่สิบหก Toyota Highlander มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน วี หก และรุ่นไฮบริดที่เน้นการประหยัดน้ำมัน พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับตามสภาพถนนได้แบบเรียลไทม์ช่วยให้ขับขี่ได้มั่นใจในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือทางลุยกลางธรรมชาติ ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense Generation ล่าสุด ถูกติดตั้งมาอย่างครบครัน ทั้งระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแปรผัน ระบบเตือนรถออกนอกเลนระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน และกล้องมองภาพรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ Highlander ใหม่ยังมาพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ และระบบพับเบาะที่สามารถจัดวางได้หลากหลายรูปแบบรองรับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลได้อย่างลงตัว ราคาจำหน่ายของ Toyota Highlander ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมมาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับทั้งในเรื่องของดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะ และความปลอดภัยที่เหนือระดับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักครอบครัวนักเดินทาง หรือผู้บริหารที่ต้องการรถที่มีทั้งภาพลักษณ์ และความสามารถ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกไลฟ์สไตล์